สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวๆ ผมหาไม้ก่อน
ช่วยกันยกเสา เสาเอกยกแล้วนะคะ
ไปน้ำยาเลย สู้กันมาแล้ว มันทั่วกันเป็นยังไง
แป๊บเดียวครับ ขอเวลา 2 นาที
ยาพร้อมเลย
แป๊บเดียว ลุง ลุง ผู้ใดเฮ็ดเล็บใหม่ เอิ้นเพิ่นมาผสมปูน
โอ้ย เฮ็ดเล็บใหม่กับจกดาบคือเก่าแล้ว มา มา เฮ็ดใหม่คือเก่าเลย เป็นคนล่างคนคือเก่าเลยเว้ย
เป็นคนเฮ็ดเล็บมานะ เดี๋ยวๆ ครับ ทางเพิ่นเพิ่นได้พร้อมครับ โอ้ย มันสูบยาสองข้างกูทีมดาวมาขนาดทีมกัน
เดี๋ยวโทรศัพท์น่ะลูกแตกแล้วนะ
ทีมกัน
เอาอย่าง
ไม่รู้เสือ
สี่คนเท่าไหร่บอก
เออ ก็ใส่สี่คนเท่านั้นเนาะ
ข้าไปเลย
เดี๋ยวเท่านั้น บ่ได้ มันบ่ได้ เอาละว่ะ
มือนั่นก็สู้ไว้นะ ถ้าเย็บไหวพอเท่าลูกนะ มาเข้ามา เออ จะยุกลายนี่ก็ได้ เบิ่งคน มันมีอะไรตั้งอยู่เลย มา มาเข้ามาเถอะแม่
เข้ามาซอยเพิ่นเลย
อ้าว พากันจับกล้องเพิ่นมาดิ
เข้ามา เข้ามาเร็วๆ ไปทางหน้านี่นะ
คุณคนก็นู่นที่ตะปวกปากออกแล้วหั่นน่ะ ไปจับซอยเขาพุ่น ทั้งหัวมันไปยังเอาดอกนี่นะ
มันนี่ไหวอยู่
ไปจับเขาพุ่น
โอ้ย เดี๋ยวหลังปวด หลังปวดแอวยากอีกละ
ได้เสือ ได้เสือ
เสือ เสือคุณเลย
เอาเชือกเอาไว้
เอาเสาไหน เสาไหนบอก
ไป ไป ไปหมอ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เอามา ของเก่าลูก ของเก่าลูก อย่าเฝ้าเมื่อย อย่าเฝ้าเมื่อย
โอ้ย ไม่ถึงหน้ามัน เดี๋ยวฮะนะ
จ้า
เอา อย่าเอามือจับไหมล่ะ นี่ โอ้ยเว้ย
มือจับละ มา ยก ยก มือจับละ ยก ยก
หนึ่ง สอง
เออ เออ ไป ไป ไป
เย้ ขึ้นแล้วนะคะ เสาที่สองนะคะ
ไม่ยอมเหยียบ
อ้าวปีนี้นี่ขาดเหรอ
ขาดยามดอกเอามามากไว้แล้ว
อ๋อไม่ขาดเราใส่
โอ้ยไก่เสา
เสาต้นที่สอง
นี่แหละเขาเรียกว่า ผู้ชายมันมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ ไม่ใช่มีแค่ตอนนั้น
อุ้ยมีทุกตอนครับ
ไม่ได้บอก เอาคุณไปเขาเขาคุณ
เสือไปลูกเสือไปลูก
ขับเขาขับไปบุญทุกเจ้าเมื่อทุกเจ้าได้ไปซอยเขาตั้งนานไปจับซอยใกล้กันดีนะมันนู้มันแห้งบลายแล้วนะ ทางไอ้เสือนะเขาผู้นึงนั่น
เสือ
ส่วนมันเหลี่ยมวิเหลี่ยมเนี่ยโอเค
เดี๋ยวให้ลูกเสือไปซอยลูกเสือ
ผมได้อยู่เดียว
ของเสือไหมครับ
หนึ่งสองอึ๊บไป
เออบริษัทไว้ ยกหัวนะพี่ไหม
เอาเมื่อพี่
มันความดีหรอก เอาเพชรข้อกันเพียงลำเนาะเสาอยู่นี่เนาะ
ได้แล้วเสาที่สามนะคะ
เอาเด้อ เตียงพี่วัด เตียงนะพี่วัดโทรหาพี่วัดพี่รอม พี่วัดออกมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง เครื่องอัดอยู่นะ เดี๋ยวบอยลองแป๊บนึง
โอ้นายก เดี๋ยวรอพี่วัดนะแป๊บนึงนะ คนหลายอยู่นะสู คนหลายอยู่ทั้งนั้น
อ๋อเตียงที่เอานั้นน่ะเนาะ
เตียงอันนั้นแหละ
ก็ยังไม่เตียงอะไร
เตียง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเสียบอย
ทำร้านอะไรนะครับ
ทำพระ ศาลาตั้งพระ
รอแป๊บนึงให้มันพอ8 นาทีก่อน ขี้เกียจนั่ง
ค่ะ
โอ้ยเราฝีมืออยู่แล้ว
บอลผมเอา พี่ลองโทรบอกพี่นะว่าหนึ่งสองสี่วัดมารับไอ้เตรียมจากเสียบอย เตรียมมาแล้วเตรียมไอ้
หรือว่าใส่ท้ายรถผมไปกับลุงอนุวัฒน์หรือเอาลงมานี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปนี่เลยครับไปมอบเลย
ต้นที่สี่แล้วนะคะ เหลือสองต้นนะคะ
ไป ไปไล่เพิ่นดูข้างหน้ากันเลยเนาะ ลุงเพิ่นคือบ่หนักเว้ย
โอ้ยบ่หนักเลย
ลุงเสือหมุนเลย
ถ่ายแม่ถ่ายไหม
ไปหมุนไปหมุนไปหมุนไป ตีนี้กัน
อย่าทำท่าเมื่อยเขาเห็นไหมล่ะ เขาส้มอยู่หั่นน่ะ
แค่ ผมเมื่อยนะครับแค่หายใจแห้ง แค่หายใจแห้ง บ่เกิน เสื้อขับมันบ่มา
เฮ็ดหยังเมื่อคืนเจ้าเฮ็ดหยัง
ไม่ได้เฮ็ดหยังครับหลับเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็มือนึงยกมือนึงดึงเสือกเนาะ มันได้ล่างโทโลอยู่หั่นน่ะ ล่างผมจะได้สองน้ำหนึ่งอีกตรงสี่น้ำ
บ่ได้เห็นหยังยังว่าได้สองน้ำ
เอาล่างเฮ็ดใส่หกน้ำ
เจ้าไปยุ่งหยังในโทรศัพท์เขาเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าหูเจ้าคือบ่ล่างเขา พี่ล้อมคือยังว่าให้ล่างให้อยู่
ประหยัดว่ามันเปลี่ยวนะใส่กระตาแล้วก็ห้อนใส่น้ำเอาห้อนใส่
ผู้ใดอย่าเสนอเห็ดเด้อบาทเนี่ย
หยัง
ก็ต้องบอกว่าไปซื้อเห็ดเด้อ
ข่อยเมื่อยมาเลย
โอ้ยอยากจะนำเห็ด
เฮ็ดคมบ่
เห็ดเพาะเหรอ
แม่น
ล่างหกน้ำเจ็ดน้ำพุ่นน่ะ
ใช้เครื่องปั้นถ่าน
ไปเสียว
แมน
ไปซื้อเงินซื้อกินเอา
เครื่องปั้นขนาดอัตโนมัติอะปั้นอยู่หั่นเลย
เครื่องปั้น
ตั้งไว้2 ชั่วโมงผู้โลด
มันก็สินั่นนั่นตัวเนาะมันก็สิแตก
สุกพอดีเลย
แล้วฮะ
ออกมาบ่ต้องยำ
ออดออดฮอดน้ำห้อนพุ่นแล้ว
บ่ต้องยำ
ว่าแม่นเอาไปปลูกได้เด้อ
ปล่อยปะเนี้ย
เออเออ
เอา หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เอ้า
โย่
เดี๋ยว
เครื่องทั้งนั้นหนู
ประคอง โอ้ยเหลือตัวคนมีแต่ไปได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ รู้เอาเสื้อออกได้รู้
เอาออกไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ใช้เวลานั่นแล้วเดี๋ยวค่อยยกอีกทีนึง
ฮะ บ่ได้มันทับต้องเอาออกเลย
เอาออกก่อนนะ สาม
หนึ่งสอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวเอามากำลังมา
โอ้ยหามายังมา
กำลังมากำลังมา
สำเร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวหกต้น